ฉันรักเธอจัง
พี่ก็รักหนูว่ารักได้แต่ว่าหนูว่ามีคนจองแล้วพี่มาช้าไปโอเคปะ มันก็ยากหน่อยอ่ะมัน ของดีมันอยู่มาถึงนานขนาดนี้มันก็นะเข้าใจปะมันไม่ได้ขายไม่ออกนะแต่ไม่ยอมออกไปเองเข้าใจไหมยังอยากอยู่ไงในบ้านอ่ะยังแบบเอ๊ยยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็แบบ
ไปนอนค้างไหมก็ถาม
ฮะ
ไปนอนค้างไหม
อะไรค้างนะ
ไปค้างไหม ที่นู่นน่ะ
ค้างสิจ้าสาวสวยทั้งหลาย ไม่ค้างได้เหรอลิปมันแบบดีอ่ะมันดีจนเลือกสีไม่ได้พี่จุ๋มดูดิก็เลยผลิตมันทุกสีแปดสีแล้วก็ขยันนะขยันผลิตแต่ไม่ขยันขายเข้าใจไหม
แล้วก็นอน
อันนี้แท่งใหม่พี่จุ๋มเดี๋ยวไปเก็บ
หืม
เบอร์เจ็ด
อืมคุณยายคุณยายหนูบอกว่า
เบอร์ห้า เบอร์สี่อ่ะ
พี่หยงคือที่ปรึกษาที่ดีที่สุด แบบนี้
ใช่ดิชมแต่จุ๋มมันเป็นไรอ่ะ
แบบนี้หนูอยู่ ฮะ
ชมแต่จุ๋มเป็นไรอ่ะ
เออ
บุ๋มพูดปากจะฉี่ถึงรูหู เหมือนยังเหมือนกัน พี่พีขายของเก่งมากเลย
<laughs>
ปากฉันจะฉี่ถึงรูหูพี่พีเก่งที่สุดเลย เอาเป็นไรกันน่ะชะนี
เสื้อสวยจังเขาบอก
อะไรนะ
เสื้อสวย
เสื้อเดี๋ยวขายเธอรอนะแต่ว่าไม่ได้ขายในนี้เนาะเพราะในนี้โดนหักค่าเปอร์เซ็นต์อีก ทำไงก่อน ชี้ช้ำกระหล่ำปีฝุดๆตกลงเราหิ้วกระเป๋าไปไหนนะ
คุณบอกจะเอาเลือดคูณเนี่ย
เออ
อืม
จุ่มเขาจะหาว่าฉันไม่ค่อยใช้ฉันใช้ซะหน่อย
ใช้ไป เบื่อแล้วก็ขาย
อันนี้ลิปมีขายเหมือนกันนะคะ ลิปอะไรก็ไม่รู้ลืมละ
ไอ โอ ยู
รีบชนะ
นี่คุณพีทนะคะ ไอโอยู
พอเป็นของผู้ชายอะรีบเลยนะจุ๋ม
นะคะ ผิวฉ่ำนะคะปากฉ่ำแล้วก็บำรุงไม่ให้ปากลอกนะคะ ใครที่มีปัญหาปากลอกปากขุยนี่ไอโอยูเลย
นี่เขาให้เธอกี่บาทเหรอ
ไม่ได้จะบาท
ที่ผ่านมาฉันว่าฉันนะที่เป็นคนที่ให้อ่ะ
ไม่สักบาท ใช่ค่ะแต่ว่าสู้ลิปเมอรากิไม่ได้นะคะ <laughs> สู้ลิปเมอรากิไม่ได้นะคะ
เลิศ
ไอ โอ ยู ต้องลองมาก่อน
ถ่ายรูปหน่อยดิ เป็น
ถ่ายรูปเหรอ
มัน
เราก็เห่อะเหมือนกันนี่หว่า
หลับเลยเขย่าจนหลับ
เอ้าเราเห่อะเหมือนกันนี่ ฮะ
อืม
เราก็เห่อะเหมือนกันนี่
อืมสนิทไป
หนึ่งสอง มีเธอหลับเหรอคะ ใครเขย่ากูเจนเขย่าเหรอ
ปูเจนเขย่าหลับไปแล้ว
เขย่าหลับเลยเหรอคะคอหักทำไมน้องเป็นเด็กผู้ชายอะลูก
เหมือนเด็กผู้ชายเลยตอนนี้
ทำไมน้องหน้าตาเหมือนเด็กผู้ชายเลยอะ
เดี๋ยวกลับมาต้องตัดผมให้เขาหน่อย
โอ๊ยเราต้องตัดผมนะวันจวย
จะไปซื้อทองให้เขาสักรับขวัญเขาหน่อย
นี่หนูเปิดกล้องไว้อยู่
อืมก็ใช่ไง
ติดกิฟไหม จะได้ดูเป็นชนี
ไม่ใช่ติด
หน่อยค่ะ หมาไปด้วยป่ะ
พักค่ะมาโรงแรมเขาไม่เอาข้าวเนอะ จ้า อยู่ดีๆก็ผูกพันกับมันงง ทีมบอกว่างงไปหมดอยู่ดีๆก็รักไม่ไหว
ทำกาแฟกินด้วย เดี๋ยวไม่มีกาแฟกินตายพอดี
หลับสนิทจริงๆไม่ใช่หลับเล่นๆตกลงพี่บอลไปด้วยป่ะ
เออตกลงบิวมันยังไงเนี่ย
เออบิวมันขับรถตู้แล้วมันชอบจะหลับนะจะบอกก่อนนะ มันบอกรถมันนิ่มนะ
อ้าว หยิบให้หน่อยเด้อ แอนเอามานี่อ่ะ อ่ะ
แล้วหนู จะได้ดูเป็นชะนีสาวหน่อย เปลี่ยน
ทางแรกก็ให้เขาขับไป มันขี้ง่วงเลยนะ
จริงๆ
มันขับไปแล้วเรียบวารีมันยังง่วง แล้ววันออกป้ายแดงมันก็จะหลับใน
อืม
เออรถตู้มันนิ่ม โอเค ไอ้บิว ว่า อยู่บนโต๊ะที่พ่อกินยากินอะไรข้างบนสองอันน่ะ
ว่าหลานโดนแกล้งละ
มีสิ
ฉันว่ามันไม่ใช่ละซิส
ซ้อนกันอยู่ ซ้อนกันอยู่อ่ะ
หัวใจเลี้ยงหลานน่ารัก
บนชั้นชั้นชั้น ชั้นที่โต๊ะอ่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ชั้นที่มีไฟตั้งอยู่อ่ะอยู่ริมริมซ้ายมือตรงถุงถุงอ่ะ ตรงซองกระดาษมันเกิดไอ้ใบใบสูติบัตรอ่ะ
โดนแกล้งปะทุกคน เธอว่าทุกคนมีเธอโดนแกล้งปะ ฮะ อันนี้คือค่อนข้างโดนแกล้งแล้วปะ
ตัวนี้
ไปแล้วนะ
ทิ้งไว้เนี่ย
วิไม่ได้เลย โกรธอะทำไมวันนี้เราทำกับหลานแบบนี้ล่ะลูกน้องเหมือนเด็กผู้ชายเลยอะ
มีเสียงทื่นๆด้วยนะ
ไปขึ้นรถแล้ว ปูเจนอดแล้วปูเจนเหงาแล้วหมดหลานสาวไปไหนแล้วอะ
ไปขึ้นรถน้อง
โมเดลอะ
ไม่ลา
โทรศัพท์สองเครื่อง
มันไม่ลาพ่อสักคำอ่ะ
โมเดลอยู่ไหนอะ ตะเลิดแล้ว โมเดลอยู่ไหนอะพี่จุ๋ม โอ้ ไม่คิดจะลาปู่เจนเลยสักคำเลยเหรอ
เออ
ขำจริง
ไปรับปู่เจนก่อนได้ไหม
ไปค่ะ ไม่ลาปู่เจนเหรอคะ
แล้วก็อยู่ในห้องไง ในโซฟา
ใครต้องนั่งหลังเนี่ย
เดว เพราะว่าน้องไดนั่งนั่งจะนั่งหมอหน้า
กับใคร ให้แม่นั่งเบาะหน้าแม่นั่งหน้าแล้วไดนั่งนี่
เออนั่งข้างแล้วน้องเดียวนั่งข้างหลังกับป๊าป๊าเขา
อ๋อไม่โมเดลนะ ตกลงพี่บอลไป
เออ
ก็บิวก็ต้องนั่งหน้าไงแล้วแม่กับได แล้วหนูนั่งหลัง
น้องนั่งหลัง
เหรอวะทำไมกูต้องลำบากวะเนี่ยเศร้าเหรอ
คุณบุ๋มก็นั่งที่ของบุ๋มเหมือนเดิม
ไปเดี๋ยวไปเอากระเป๋าน้องบิวอยู่ไหนวะกระเป๋าพระเขา
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย